อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
ความเดิมตอนที่แล้ว
ไปยังเขายัง
ยังยังไม่ได้ขึ้น
เอาขึ้นมาสิเร็ว
ดูเลย
จะขึ้นยังไงวะ
ด้วยโอ้กดอีขึ้นยัง
เฮ้ยด้านข้างผมเลย
โดนลากเลย
ยัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอเคอ้าวขึ้นยังมีคนหลุด
ตายแล้ว
ก่อนก่อนหลุด
หลุดไปทำไมอ่ะ
โดนกระชากลงครับผม
เวรกรรมไปเหรอ
ตายไปแล้ว
ก่อนตายแล้ว
ไปโอ้น่ารักก่อน
ลาก่อนก่อน
ไม่น่าเลยก่อน
โดนคว้าไว้ได้ยังไงตอนไหน
โดนกระชากลงจากรถอ่ะ
โอ้โห
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Misawa Kyoiji และเหล่าผองเพื่อนนะครับผมมีใครกันบ้างเอ่ย
และกูน
LadySorun ค่ะ raccoon ด้วย
BankGarmo ผม
ไอศครีม Wanil1a
AirronZ ครับ
หัวไข่ครับ
ครับผมวันนี้เรามาอยู่ใน game ศุกร์ 13 กันนั่นเองนะฮะแน่เริ่มมาก็คลิปแรกเราก็มากันจัดเต็มมากครับผมเจ็ดคนนะ
แต่นี่วันเสาร์ไม่ใช่เหรอ
ที่จริงตอนแรกมีแปดเนาะแต่อีกคนนึงเขายังอ่ะมีปัญหาเรื่องการโหลดเกมนิดหน่อย
ใช่โอเคเราจะพูดผู้ท่านทำเพลงเราไปเล่นกันเลยดีกว่าไปเลยดิ
ทำไมต้องเรียกเรา
ไม่ได้เรียกคุณครับ
หลุดคำหยาบเลี้ยงข้าวออฟอ่ะ
เรดี้
ที่หายแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยว
แบงค์ไหวไหม
ที่หายแล้วที่หายแล้ว
มันนี่ก็แพ้
ว้าว
รูปรูปนี่โอ้โห
ว้าว
เก่งโดน
เราเห็นเป็นรูปโซฟาห้องนั่งเล่นสบายสบาย
เราเห็นแต่วิวอยู่ในป่า
ทำไมนิวคงต้องไปถ่ายคุณครูด้วยอ่ะ
ถ่ายคือ
เล็กครู
อันนี้
ไม่เกี่ยวแล้ว
อ๋อตัวเอ
สุดท้ายมันคือตัวนอนนอนเนเนี่ยเป็นตัวไทยมันกลายเป็นทหารเฉย
ไปด้วยกันใช่ไหมเนี่ยกับเกมนี้
สามสอง
หนึ่ง
Let's go
ตัวรอด
เฮ้ยอยู่ไหน
นัสติลวอเตอร์
ยัง
มันยังไม่เริ่ม
ยังก็รีบจังเลย
เฮ้ยฉากคุ้นๆไอ้ใครอ่ะเฮ้ยเขาหลอกอ่ะ
แอนิเมชันดีขึ้นด้วย
โอ้
ใครเป็นกูกูจะบอก
โอเคเข้าบ้านก่อน
ได้น้ำมันแล้วได้น้ำมันแล้ว
เจอแบตเตอรี่แอรอน
อยู่ไหนกัน
ไวมาก
เออเจออันนี้คืออะไรวะวิทยุเหรอ
อยู่ไหนอะ
Hello
อยู่วอกกี้ทอกกี้
ว้าว
ดีครับได้
เฮ้ยคนล็อกเบิร์กแล้วว่ะ
เอ้ยพี่แบงค์ทำไมพี่เปิดไมค์ใน game
ฮะ
เลยหนูก็เปิด
ทุกคนแจ้งตำรวจแล้วเอ้ยแจ้ง
เปิดกันหมดเลยเหรอ
อ้าว
โอ้ยตื่นเต้น
อยู่ว่าจะเปิดไมค์กันเปล่า
เอาไงเรือเรือหรือว่าไงมายะ
เอาอยู่ไหนกันนะ
เอาไปไหนดี
เออไม่มีเรือรอบ
เรา
ล็อกเฉย
เราออกจากดีกว่าพี่ไม่ปลอดภัย
ยังไม่ได้ map เลยไม่รู้เลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อไปฝาแฝด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอของดี
นะ
ยังไม่มี map เลยต้องมี map จะดู map ได้
อ๋อเหรอพี่น้องเพิ่งมาเล่นไม่รู้เรื่องเลย
หัวไข่ทางนี้
โอเค
เอ้ามายะ
ไอคนในบ้านอ่ะ
เฮ้ยพี่
บ้านไหนอะ
อะไรครับอะไรครับ
มายะรอเดี๋ยวมายะ
อันนั้นคือเต้าไฟครับ
เล่นฝันไฟ
เตาไหนนะ
เต้าไฟ
เฮ้ยทำไมตะกี้น้องลอย
มายะตาม
ใครเป็นวะตอนนี้คือไม่รู้เลยใครเป็นอ่ะ
แล้วคนไปไหนเนี่ย
คนไหนเงียบ
แม่ง
แล้วดิคนไหนเงียบอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไข่หัวร้อนงี้มี something ว่ะ
โอ้
แผนเปล่า
ตับฟ้า
เขาขับอะไรกัน
หัวไข่เงียบมี something ว่ะ
เฮ้ยผมเงียบตรงไหนผมก็พูดตลอด
ไม่ หัวไข่ใช่ไหมหัวไข่
หัวไข่
ใช่เราอยู่ด้วยกัน
หวัดดี
มายะไม่เอาของที่เราถืออยู่เหรอ
อ้าวมีคนโดนมีคนโดน
เอามีคนโดนเลย
ไปขอรวมตัวก่อนนะรวมตัวก่อนเห็นคนแล้วเห็นคนแล้ว สองคนตรงนั้นอ่ะ
ฮะ
ด้วย
สองคน
ไปอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
เขาให้
ในบ้าน LadySorun นี่ไง
ทำไม
ดีคุณแบงค์
มายะ
เปิดประตูเลย
ใครเป็นไอแพนเป็นใช่ไหมไอแพนเป็นใช่ไหม
ก่อนรู้ยังอ่ะ
ยังไม่รู้
อีกบ้านนึงก็ได้เดี๋ยวเชิญนี่แหละใกล้
เปล่านะเขาไม่ได้เป็น
ไอแพนมึงเป็น
กูไม่ได้เป็น
บ้านนี้ของใครวะล็อกอยู่เนี่ย
มีผมกับท่านโซลัน
อะไรนะ
ก่อนเราไม่ได้เป็น
ไปอีกบ้านนึงแล้วมีล็อกพอดี
ไม่ได้เป็นจริง
เสียงเสียงโตแรงมากอะเธอ
โซลันเราเพนกันเลย
จริงเราไม่ได้เป็น
โอ้โห
ยิงกับดัก
เหมือนเกย์ไล่กูอะตอนนี้
นั่นใครอ่ะ
ไข่กับหัวไข่กับหัวไข่กับ
นั่นใครอ่ะ
เห็นด้วยกับด้าน
มีคนมาโดแล้วโดกันหมดบ้านเลย
ใครโดนสะพานอ่ะใครโดนสะพานอ่ะใครโดนสะพานอ่ะไอ้เหี้ยโดนบีบคอ
ลาก่อนก่อนเราเห็นพวกนายแล้ว
พี่แบงค์
ทำไมไว
ทำไมเราคิวจังเลยอะพี่
เน่นั่นสิ
แบงค์รอด้วย
ไม่มีใครมาหาเราเลยเต็งเต็ง
นั่นสิไม่มีใครมาหาเราเลย
ปลดล็อกให้เอชเมนฮีแบ็ก
ฆาตกรเกมนี้ไม่มีหรอ
น่าจะไม่มีเลยดูแล้ว
ไม่มี
ล็อกบ้านได้แล้วอ่ะผมไป
มายะโชคดีนะมายะ
ท่านท่านนิ้วเข้ามาหน้าต่าง
เปิดไม่ได้ไม่ได้อ๋อโอเคได้
หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง
พี่
แพนมันไล่ใครวะ
อะไรครับ
โอ้โหอร่อยมากเลย
กูไม่ได้
แพนไล่ใครวะ
นี่มีน้ำมันตรงนี้มีน้ำมันตรงนี้มีน้ำมัน
เอาแพนเอาแพนไม่ได้เป็นเหรอ
ติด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 
มันจะล่อมาทำไม
น้ำมัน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 
เอาเรื่องใครเป็นน่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
มีใครไหม
เอ้ยลงน้ำทำไมอ่ะ
ของหมด
มันเป็นแผน
เวรกรรม
เอาหัวไข่ง่ายกว่าหัวไข่มันวิ่งไม่ได้
มันเป็นแผนซ้อนจริง
หายแล้ว
แล้วเราก็ไปหาของไหมเนี่ยถึงบ้านนี้ไม่มีอะไรเลย
ตายแท้
ท่านนิวถ้าได้แมปยัง
กูยัง
ไม่มีอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
กูยังว่าอยู่
เราก็ยังไม่ได้แมป
ทำไมฆาตกรมันเล่นเป็นวัดมันไม่น่าใช่ไอ้แพนอ่ะ
อ้าว
อุ้ย cutscene ทอมมี่ไอ้เหี้ย cutscene ทอมมี่
มีการหักมุมฮะคาสิทอมมี่ถ้าได้เป็นทอมมี่สิงาน
ทอมมี่มันมี cutscene
ผมเรียกทอมมี่ไป
ใช่
เชิญเลยจ้ะหยิบมา
เราอยาก
ๆตรงนั้นน่ะข้างหน้าช่วยเราด้วย
คนไหนวะ
ไอคนนี้ว่าอยู่ตรงรถของที่นั่งอะ
คนนี้เหรอ
ใครอยู่ตรงนั้นน่ะใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
หาย
โอ้ย
เลดี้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 
อุ้ยใครอ่ะ
ทอมมี่ไง
เข้ามาดีๆอย่างเงี้ย
สวัสดี
ใจเย็นใจเย็น
วันนี้มา
เสียงโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของมันไม่ได้ปิด
ไม่มีอ่ะของว่าง
เอาไม่
แม่งเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
ไม่มีของเลยเหรอ
แนะนำว่าอย่าออกไปเลยดีกว่าตรงนี้
Surprise mother
ยังไม่ได้
ว้ายไปมันแมงมันมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันแมงแอะ
โอ้
แอรอนเหรอ
ใช่แอรอน
ทางนู้นทาง
ท่านแบงค์ล่อมาแล้ว
อุ้ย
บอกไงว่าทางนู้น
เมื่อกี้คือจะวิ่งไปหาท่านแบงค์แล้วก็โดน
เวร
ตาย
ล่างแถวนี้
คืออะไร
เลยไปทางนู้นดีกว่า ถ้าจำแผนที่ไม่ผิดทางนู้นจะเป็นอีกทางหนึ่ง
ทำไมต้องตาม
หรือ
game นี้มัน
เราจะไปฝั่ง
game นี้เป็นเป็นเปลี่ยนใหม่หรือยังมันเปลี่ยนเป็นจุดจุดเกิดยัง
ตามคนอื่นได้ไหม
ไปฝั่งตรงข้ามดีกว่าไหม
โอ้ย
ไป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 
ไปก็ได้
หาก่อนท่านแบงค์
ผมก็เหนื่อยจะไม่มีอะไร
ไม่ก็เดี๋ยวก่อนไปไปช่วยก่อนนะล่ะ
อะไรนะ
อะไรก่อนนะล่ะ
กระจก
มันนี่
เสียงเสียง
โอ้โห
ทันไหมวะ
น่าจะทัน
สวัสดีทอมมี่
ไอ้ไอ้เหี้ยโดน
โอ้ยสิก่อน
ไปแล้ว
เล่นไม่เป็นถึงเล่นเดโมมาแล้วแต่ฉันก็ลืมเลยเนาะ
พี่รันเลยไปเป็นผม
พี่แบงค์รอดยัง
ไม่เป็นเลยพี่
ผมยังไม่รอดอะตอนนี้
เอาแต่ยิงปืนให้ยังไม่รอดอีก
รอดแล้วผมรอดแล้วไปไกลแล้วฆาตกรตามไม่ทันแล้วโอเค
ใครนั่ง
อย่ามาหา
แม่ เป็นแบงค์หน้าเวอร์มากเลย
รอดเฉย
สวัสดีแกก็ได้
แน่
จิ๋มหายเดี๋ยวนี้ตายดีรอดยัง
ตายโหง
ก่อนมีวิทยุไหม
ไม่มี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 
ก่อนมีน้ำมันไหม
มี
ให้ก่อนดูแมป
เอ้ยศพใคร
ว่าคนอยู่แยกอยู่คนเดียว เราจะบอกว่าเรามีกุญแจ
โอ้โห
กระหมาผม
หากก่อนเอาน้ำมันมาได้เราจะไปกันหมด
อย่ามาทำร้ายพี่แอร์เรารู้จักกันมาพักนึง
น้ำมันอยู่ตรงผมตายผมถือไว้
พี่รันตาย
มันมันจุดที่อยู่คนเดียวมันมันมีสองคนอ่ะ
ไอแอร์
นายเห็นใครอยู่ใกล้รถก็อันนั้นแหละ
แอร์ไม่เอาแอร์
แถวแถว
มีคนอยู่ใกล้รถสองคนอ่ะ
ก็นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ
แอรอนบอกแล้วว่าไม่เอารู้จักกันเหรอเพื่อนเล่นเหรอ
โชว์ก็
พี่รันพี่จะไป
ทำอะไร
พี่รันทำอะไรอ่ะ
พี่รัน
พี่รันทำอะไร
ไอ้ชี้ทำไมมันไล่ยากแปลกๆวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลัดเดียว
เข้าก็ไม่เข้า ลาก่อย
ตบหัวหลุดหน่อยแล้วกันพี่
แปะ
แอรอน แอรอนจำไว้นะแอรอน ไอรอน ไอรอนไอรอน
ไปนู่น
จำไว้นะเอ็งจำไว้นะ
โคตรชั่วร้ายอ่ะเริ่มมาแม่งแอรอนก็เป็นเลยอ่ะ
เรื่องเสียงหัวเราะเรื่องเสียง
พี่รันทำไมเมื่อกี้พี่เปิดประตูบ้านแล้วไม่เข้าบ้าน
จวดนี้
เฮ้ยเฮียมันวัดมันหลังกู
มายาโคตรเก่งอ่ะ
ไอ้เฮีย มึงอย่ามายุ่งกับกู
มายาสู้
ว่าสองแกทำอะไรฉันไว้
ไม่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 
ไม่เคยดูหนังเหรอ
อย่ามายุ่งกับกูไอ้สัตว์
ไปไหน
ก็ไม่เป็นเหมือนพี่รันเลย
หืม
จูจู
จู
จู
จู ทะลุพื้นเลย
มันนวดหลังไปก่อน
เอ้านวดไม่ได้
เอ้านวดไม่ได้
ก่อนเอาตัวให้รอดเดี๋ยวเราเจอกัน
อีน้ำมันมันมันเอาน้ำมันไปแล้วปิดประตู
ประตูใส่แน่
เมื่อกี้มันนวดไม่ได้มันโถ่เอ้ย
ไวมาก
ฉันฆ่าแก
ไม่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 อย่ามายุ่งกับกูโอ้โหอุ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไอ้สัตว์เหนื่อย
ลาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวจิ้ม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 หมาจิ้มแมวจิ้มจิ้มหมาจิ้มแมว
มาตรวจฟันหน่อยมาตรวจฟันหน่อยมา
ตรวจฟัน
ตรวจฟัน
เสียงแอรอน
โอ้โห อ้าวเหลือมายะ
มายะ
อะไรเรากำลังสตาร์ทรถสีเหลืองอยู่
ตึกเอ้า
เออทำไมมายะสตาร์ทรถอย่างนั้นน่ะลงมาก่อน
แอรอนพลาดแล้วแอรอน
รถสีเหลืองยังไม่ใส่แบตเตอรี่
เฮ้ยแต่มาเติม
คนเดียวตามโคตรยากเลย
แอรอนนี่คือผลกรรมของแกไง
เนี่ยด้วยความไม่ประมาทไงแอรอนเราก็จะค่อยๆเดินเราจะไม่วิ่ง
คนคนที่ตายมีอะไรอยากฝากถึงเอ่อเจสันไหมคะ
อ๋ออย่าได้เจอกันอีกเลย
เดี๋ยวมายะยังไม่ตาย
ไม่มี
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไป
โอ้ยเกือบแล้วมายะเกือบแล้ว
มายะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ปิดประตูตีก่อน
โอ้โห ทะลุมาเลย
สะดุ้ง
ไอ้ที่ห้องที่มีน้ำมันนี่มา
มันนี่มันนี่
ระยะห้องน้ำมีน้ำมันนะ
ทำไมวะ
มึงตีทำไมประตูนี่ก็เปิดอยู่
เดี๋ยว จบ
ไอ้เนี่ยใครบอกประตูนึกว่ากำลังตีเหรอ
ไม่ต้องก็ได้นี่ประตูมันพัง
ปล่อยโว้
โอ้โห
โอ้ my god
แบบ
โอ้โหโอ้โหเออ
ศพนี่งอเลย
โหจริงอะไร
อุตส่าห์เจอกุญแจแล้ว
หน้าคนนะไม่ใช่ฉากมันจะฟาดได้ทุกที่ทุกเวลา
ตีฉากไหมล่ะ
แต่สงสัยอย่างหนึ่งระหว่างกรมายะแล้วก็พี่หลันนี่เป็นอะไรกับประตูกันไหมเนี่ย
โอเคต่อไปเดี๋ยวเปลี่ยนด่านให้นะคะเป็นด่านที่สองด่านใหม่ที่เพิ่มเข้ามา
โอเค
เอ้ยแต่รู้สึกภาพสวยขึ้นนะ
อ๋อสวยขึ้นสิ
เฉพาะเฉพาะ cutscene game ยังเหมือนเดิมมีความรู้สึกไง
cutscene รู้สึกจะทำเป็น cinematic เต็มตัวแบบว่าเป็นวิดีโอ
level up เลย
ไม่ได้เป็นแบบ run run real อ่ะ
เอาไม่ต้องเป็นเราอ่ะ
มีบอกด้วยว่าตายยังไง
โอ้โห ผมเพิ่งเก
เยเช่
หาพี่รันว่าไงพี่
ครับถ้าถ้าพี่เป็นนายเองอะตายคนแรก
เฮ้ยเดี๋ยว
กูจะจะตามล่าแก แล้วตุยตูดแกซะ
โอ้ย พี่ผมจะเป็นเด็กดีพี่พี่อย่าทำผมเลย
อ่าคนคนท้ายเป็นเกย์
ชิบหายแล้ว
มายะเป็นเกย์
อ้าวมายะ
พอเราไปรี perk ก็เรากดออกจากหน้า perk ไม่ได้
อ้าว ห้ามกดแท็บ
ผมไม่ได้เป็นผมก็บอก
เจ๊ก็บอกอยู่ว่าเจ๊อยู่กับหัวไข่
เอามึงบอกมึงอยู่
โอ้ฉากใหม่
อ่าฉาก
เฮ้ย
เฮ้ยเท่
แพ็คอยู่กับหัวไข่เมื่อกี้
ไอคนเดิม
เอือหลับครับ
ใครเป็นวะ
ใส่เนาะ
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่
ไอคนตกใจ
แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวไอคนตกใจมึงคนเดิมอีกแล้วเหรอ
ใช่
ก็บอกแล้วไงคนตกใจคนเดิมทุกแบบ
ชิบหาย
มันหน้าหมอการตกใจ
เดียว
ผมเป็นคน
เฮ้ยอยู่ไหนกันวะ
อุ้ยทะลุประตู
บอกประตูก็รู้สิ
จ๋า
บอกเจสันก็รู้สิ
ประตูปิดยังไงวะประตูปิดไม่เป็น
อยู่คนเดียวอีกแล้ว
วิท่านนิว
อ๋อ
อ่า
ไม่มีอะไรเลย
พี่นิวมีแต่วอกกี้ทอกกี้อ่ะ
อืม
วอกกี้ทอกกี้
แล้วไขควง
ไม่จำเป็นเลย
อร่อยนะ มันอร่อยมากเลย
ไขควงถ้วย
นั่น
นั่นมันช็อกกี้ช็อกกี้
สุดยอด
กี้ช็อกกี้ป้า
ไม่ปิดประตูอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็รู้สิครับเอ้ยยังไงเขาก็แซงแซงกันได้อยู่ดีนี่หว่า
ทำไม
อย่าไปกลัวท่านเรามีปืน
นัดเดียว
นัดเดียว
มีปืนนัดเดียวได้เจสันหนึ่ง
ถ้าจะไม่ ถ้าจะไม่ผิดมันมีไอ้นี่ด้วยกระสุนด้านด้วยนะ
น่ากลัวขึ้นเยอะเลยเนาะ
โอ้เวรกรรมแล้วไง
อะไรเนี่ยใบพัด
ใครเป็นอ่ะ
ใครเป็นอ่ะ
แต่นั้นมีอาวุธไหมคะพี่นิว
อ่าหาอยู่ครับผม
แต่ที่แน่ๆ
เจอใบพัดอ่ะ
ใครก็ได้มา
เอ้ยเรือพี่เรือเรือเรือ
แอรอนแอรอน
ว่าไง
มีฟิวไหม
ไม่มีเลยหาอยู่
ไปพัดเอาไป
วางระเบิดใช่ไหม
แล้วเรืออยู่ไหนวะ
มีฟิวแล้ว
เรืออยู่ตรงแม่น้ำพี่
แม่น้ำมันกว้างนะ
อ่ะฮะได้ได้ได้เดี๋ยวหาก่อน
อีกนี่นี่มีนี่ด้วย
เอาแถบไปวางก่อนไหม
มีมีเนี่ย
ไม่เป็นไรเราถือแบตเตอรี่ก็ดีใจอยู่แล้ว
เอาคนละอย่างกันนะไปไหนดีอะ
โอเค
อืมพี่เราพูดกันไม่ได้นะเดี๋ยวฆาตกรรมเขารู้
ฆาตกรด้วยฆาตกรรม
ได้ยินไหมเจ๊
อยู่
ฆาตกรรม
นำเลยไหมนำเลย
โอเคโอเคผมเห็นละ
ประตูหลังอยู่ไหนเจ๊
ไป
ไหนกันนะ
ประตูหลังเรายังไม่ล็อกนะ
ที่หนูมองไปอ่ะ
รีบล็อก
เดี๋ยวเสียงใครกรีด
ล็อกแล้ว
เวน
แสดงว่าเขาอยู่ทางนี้เราไป
กับดักใช่ไหม
ผมเช็คก่อนเช็คก่อน
เราเปลี่ยน
หาฟิว
กลับไปแล้วครับ
ไม่เจอฟิวเลยฮะ
อยู่ก่อนเพื่อ
เหยียบกับดักตัวเอง
บ้านนี้เปล่าบ้านนี้เปล่า
นึกว่ามันจะมา
แยกแยกหากันก็ได้ปืนไอ้บ้านไหนที่ประตูล็อกแล้วแสดงว่าผมฟาร์มแล้ว
โอเค
แล้วถ้าคนอื่นล็อกอ่ะ
ก็ยกหัวสิ
อืม
พวกเขาหน่อยๆเอาสวัสดีครับพี่แบงค์
ไม่เจอห่านจริงๆสวัสดีครับโอ้
ระวังหลังเห็นไหมฮะ
อะไรมาเนี่ย
เขาพาอะไรมา
โอ้โห
ช่วยฉันด้วย
ถึงกับร้อง
พี่นิวเราไปดีกว่าเขาไม่ได้อยู่บ้านเรา
ว่างั้นแหละ
ไม่ขอโทษขอโทษ
ไปไปเหนือหรือใต้ดิพี่
สรุปหัวไข่ปะวะ
ไป
หัวไข่เป็น
ไปทางนู้นเนาะ
นำเลยนำเลยตรงๆเลย
ก
เฮ้ยหัวไข่มันมือใหม่แกล้งมันแกล้งมัน
ใครก็ได้เรียกทอมมี่เจ๊
ไปแล้ว
มายะ
ประตูหลังบ้านด้วย
ทอมมี่
ทอมมี่
อยู่ไหนกันแล้ว
อ้าวดีกัน
สวัสดี
ทอมมี่
ที่เราถือไหม
เห็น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 
ฉันฉันเฝ้ารอทุกคน
อย่าบอกนะนี่คือฉาก
ฉันนั่งเฝ้ารอทุกคืนที่วันให้รอกลางคืนขึ้นมา
อันนี้
หนีไปแล้วเฮีย
ที่มีโพลิสมาไป
อ๋อซึ่งแสดงว่าไม่ได้
มีใคร
เราจะทะเลาะแล้วนะ
ต้องไปด้านหลัง
ฮัลโหลพี่แบงค์พี่แบงค์กดอะไรเปิดเปิดพูดอะ
ทำไมเพลงมัน
ทีก่อน
เอาหนือแถวนี้จัง
เปิดอะไรนะ
ปุ่มทีปุ่มที
ฮัลโหล
ว้าว
เอ็กโค
พี่นิวมีแผนที่ไหม
ไม่มีทั้งทั้งตัวมีอะไรที่ถืออยู่เนี่ย
ฉันไม่มีปืนแล้วนะหุ้ยตู่ตัวละครรู้สึกมันแน่นขึ้น
นี่กระจกกระโดดออกแม่งเลย
พี่รันสู้ๆพี่รัน
อ้าวตายแล้วเหรอแอร์
ไม่เหลือแล้วโดนโดนบีบคอแตกคนแรกเลย
หาบ้านเถอะผมว่า
แตกทีเดียว
มันเกี่ยวเราหาบ้าน
นั่นไงพี่บ้านขอพลังงานแป๊บนึง
เฮ้ยมันเป็นสีแดงหมดเลย
เฝ้ารอบ้านที่มีวิทยุใหญ่ๆ
พี่เขาน่าจะอยู่แถวเนี้ยที่เขาบอกว่าสีแดง
แดงแดงคืออะไร
คือเขาเห็นพวกเราไงพี่สีแดง
ไปล่อเสือซะแล้ว
มันก็ไม่ได้แปลว่าเห็นเราปะ
เออนั่นสิ
เราที่เราเห็นเขาเฉย
มายะอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเจ๊ก็บอกข้าวหลามคืออะไรอ่ะ
ฟิวฟิว
โอ้ใช่ฟิวฟิวฟิว
เดอะฟิว
หาบ้าน
เราเรามาถูกทางวะเนี่ย
ถูกพี่ถูกแต่ว่าน้องข่าวร้ายถ้าถ้าสาว
บ้านที่ว่าก็ใช้ฟิวอ่ะ
เขาน่าจะ
ก็รู้สึกอย่างนั้นแหละถึงทางไม่ถูกทางหรือเปล่า
แป๊บนะ
ไอเขตที่ว่ามีขึ้นต้นที่ตัวพีอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ฉันไม่มีแผนที่
ฝากไปบอกเขาที ว่าไม่มีเราต่อไป
พี่รัน
มา
เฮียให้กูไปหาเจสัน
พี่รันพี่รันใช่ไหมนั่นที่ผมตีไป
ไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมารังแค
ไม่ต้องมาดีกัน
จะไปที่แล้วทำไงต่อ
ใช้ใช้แต่ซันซิล
หาตำแหน่งบ้านที่ว่าเป็นตัวพีอะค่ะบ้านหลังนั้นต้องใช้ฟิ
พีไหนวะ
มันจะอยู่แบบใต้
พี่รันอยู่ไหนแล้ว
แบบด้านขวาพอดีเลย
พีไหนหาพีไม่เจอ
พี่เหนื่อยเองจะวิ่งตามพี่มาทำไม
บ้านหลังไหน
คนอื่นให้พี่ได้เล่นบ้าง
ไหนวะ
พี่จะเล่นหัวไข่
เราถ่วงเวลาเราไปแผนที่แป๊บ
เดี๋ยวนะ
นะผมเพิ่งใส่ผมเพิ่งใส่เมื่อกี้
หัวไข่
เก่ามาก
เจอแผนที่แล้ว
หัวไข่
ขอวิ่งไปหยิบแป๊บ
ท่านสามารถไปใส่เรือได้
พี่รันรอไปก่อน
แต่แต่ว่า
รอไปก่อน
แต่เรืออยู่ที่มันเปียว
เออตัวพีตรงนี้ค่ะตรงไอ้พาเมล่าพาซ่า
พี่รันศูนย์พัน
เห็นไหมคะ
พาเมล่าพาเมอร์ part เหรอ
คือไอ้บ้านด้านขวานั้นที่ตั้งหลังเดี่ยวๆต้องใช้ฟิลค่ะ
นี่ไปเลยฮะผมมีฟิวผมมีฟิว
ให้ผมนำนะ
ใช่ครับมีครับ
ปะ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 
นะออกไหนวะ
ท่านก่อนท่านมี map ป่ะ
ผมมี
ไม่มีครับ
โอเคงั้นวิ่งเลย
เดี๋ยวเราใส่อันนี้
อุ้ยเสียงเสียง
จ๊อกจ๊อกจ๊อกกด X วิ่งจ๊อกจ๊อกวิ่งจ๊อกจ๊อก
ไปขวานะเลี้ยวขวา
ตรงนี้เลยฮะ
ดุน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 
ดึงตึงดึง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จะดึงดึงดึงไม่อยู่อะไรกันตรงนี้เหรอ
ไม่ต้องมายุ่งกับ
ตามมาท่านตามมาท่านไปเลยไปเลย
สวัสดีจ้าสามคนนั้นใครอ่ะเสื้อฟ้าใครอ่ะ
เฮ้
เออ
ข้างหน้าท่านไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปหลังข้างหน้าเนี่ย
ดุนดุนดุน
ท่านจัดการเลย
ไอแพนมึงไล่กูทำไมเนี่ย
ไม่รู้กูเห็นใครถือถังน้ำมันไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นผมนี่หว่า
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปช่วยเรามี
ประ
ทัด
ไม่ใช่หรอนะ
ทางนี้ทางนี้ทางผมนี่
ตามท่านแบงค์ไปเพราะผมรออยู่
เอ้ย
ดุนดุนเคเคเคเจอแล้วเจอแล้ว
ตามที่ท่านมายาบอกมันก็คงจะเป็นบ้านหลังนี้ วนรอบ
ทำไมมัน
ใช่หลังนั้นแหละหลังนั้นที่มีสองคนอ่ะใช่
ยาวมาก
เจอไหมคะ
เจอเจอเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วจัดการท่าน ต่อไว้เดี๋ยวผมไป standby ที่เครื่องโทรศัพท์รอ
ครับผม เฮ้ยกดผิด รุนที่หมาย
ลุ้นทำไมอ่ะ
มันจะรู้นะ
เรามือใหม่นะ
มันน่าจะรู้แล้วค่ะเห็นในแผนที่ใกล้
ๆนั่นไงท่าน
ๆน้องพอถ่วงเวลาตันนี่อยู่ค่ะ
เร็วท่าน
เสร็จแล้ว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 
ดูดูให้ผมด้วยดูให้ผมด้วย
เราดูให้อยู่ค่ะ
เฮ้ยทำไมมันถึงเขาสั่งอย่างนั้น
มายังมายังมันถึงโทรศัพท์
อยู่ไหน
เห็นแล้ว มันกำลังพังประตูละ
สวัสดีใครมาอยู่ด้านหน้า
เว้ย
ใครมาอยู่ด้านหน้า
โอ้ยมันต้อง
ไอ้เหี้ยกูมีมีด กูมีมีด
โอเค
ก่อนที่ไหนก่อนเดี๋ยวเจ๊ยิงให้
อยู่อยู่หน้าประตูอยู่หน้าประตู
อยู่นั้นหน้าประตูยิงด้วย
จัดจัดจัด
มันหมุนมันหมุนสปินอยู่ตรงหน้าต่างอ่ะ
สปินไล่ลาวอยู่
อย่ามึงอย่ามาทะลึ่งกับกู
ใคร ใคร
มึงอย่ามาทะลึ่งกับกู
มาทำกู
มึง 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 กูเข้ากูเข้าบ้านก่อน
สวยท่าน
อุ้ยมายะ
โอ้
มายะ
เดี๋ยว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 เอาไปช่วยแล้ว
ไปช่วยไปช่วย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 
เราสัตว์ห่วงให้นะกรกรต้องรอด
เนี่ยมายะสละชีวิต คุณช่วยชีวิตเราไว้เราภูมิใจสุด
ที่ raccoon มีเสียง
ไปแล้วไปไกลแล้วไปไกลแล้ว ไม่อยู่แล้ว
โหพี่แบงค์วิ่งโคตรไวระวัง stamina หมดนะพี่
มันไม่จังหวะนี้ต้องรีบวิ่งแล้ว ไม่สนแล้ว stamina
โอ้ยพี่เหนื่อยแล้วนะเหนื่อยแล้ว
ๆแปลมันทำอะไรได้บ้างอะ
เออเออแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาไว้ยิงเจสันให้ตันได้
อ๋อได้โอเคโอเค
ทุกคนลองฟังเสียง raccoon
อะไรไม่มี
ได้ยินเสียงนั้นไหม
ไม่มี
เฮ้ยพี่แบงค์โดนไล่แล้ว
ตาจะเนียนมาก
raccoon ไม่ไม่ได้ยินเสียงแปลกๆ
ไม่มี เสียงบ้าอะไร
ทำไม
ทอมมี่
เราไม่เสียง raccoon นะ
ใครอ่ะ
ทอมมี่
ทอมมี่มาเหรอ
ไม่วิทยุมั้งไม่รู้
ทอมมี่มาเซป่ะ
โอ้ยผมรู้แล้ว
อะไรอะไรรู้เลย
อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เสียงเป็นไงเราหัวไข่เสียงวิทยุ
อ้าว
สรุปทอมมี่มาไหมเนี่ย
ไม่มาเพราะไม่ไม่มีใคร
เอ๊ะทำไมหัวไข่ต้องมาทำในบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้
ไปหมด
ในห้องวิทยุมันเป็นลักษณะบ้านวิทยุเป็นลักษณะยังไงมีเสาอากาศ
มันจะสุ่ม
ผมไม่รู้
จะมีเสาอากาศจะมีเสา
เออไปแล้วดีละหัวไข่
ใช่ใช่ใช่
เอาอันนี้ผมเพิ่งรู้อันนี้ผมเพิ่งรู้
ยังไงนะ
มีเสาอากาศ
บ้านที่มีเสาอากาศคือมีจาวิทอยู่
อ๋อ
ทันก้อนทันเลยแล้วทันเลย
ก่อนทันเลยครับ
นั่นแหละ
นั่นไง
ไม่ไม่
ก่อนในห้องก่อนในห้องกลับเข้าบ้านด้านขวาเห็นไหมหลังประตูขาว
หลังประตู
หลังประตูเหรออ๋อ
ก่อนก่อนก่อนขนาดนี้ก่อนก่อนกำลังจะ hero never die แล้วเขากลับมา
ทีนี้มันจะสุ่มใครแค่นั้นแหละ
ฉันด้วยค่ะฉันก็ตายอยู่แล้วค่ะ
เรียกแล้ว
ใครอะใครได้
ใครได้ใครได้ใครได้ไป
ใครอ่ะ
ใครมี cutscene
ไม่มี
ใครมีใครมี cutscene ครับใครมี cutscene ครับ
รออยู่เฮ้ยผมได้เย้
อุ้ยเป็นไงพี่แบงค์
cutscene มาแล้ว
ตื่นตื่นตื่น
ตื่น
ตื่นตื่น
ตื่นตื่น
ตื่นมีเหลืองแล้ว
โคตรเข้า
โอเค
เฮ้ยหัวไข่ทำอะไรอยู่ชั้นสองบ้านนะหัวไข่
ไม่รู้
เออเดินในนี้ทำไมมันมีอะไรที่ไหนก็บอกว่าวิทยุ
บาด
คนอื่นเขาไปตรงนู้นแล้วน่ะจะไป
พี่แบงค์บอกพี่แบงค์
ทางออกตำรวจแล้วน่ะ
ตำรวจอีกหนึ่งนาทีกูเลี้ยวออกแล้ว
ตั้งแบงค์รอก่อนช่วยกูก่อน
แหม
เรามาเพื่อออก
บ้าเหรอ
ทุกคนลงใต้เลยครับใครที่ไปโดนไล่อย่ารีบลงใต้ไปเลย
ใต้ใต้เป็นทางไหนอ่ะ
ก็ใน map มี map มีตัว N ใช่ไหมล่ะเราลงตรงข้ามมันตรงนั้น
ตรงข้าม
เออถ้าทำไม่มี map นะ
เอ๊
ตอนนี้มีผู้รอดชีวิตสามคนนะผมมีพี่แบงค์เป็นทอม
ทำอะไร อ่ะหัวไข่ เออ
ผมไม่รู้
นั่นแหละไปดักตรงตำรวจอะเชื่อพี่ นั่นแหละไปไกลๆสุดยอดเห็นไหมเจอคนแล้วทอมมี่
เฮ้ยเฮ้ย
กล้าเหรอ
นักล่า
ในบ้านไม่มีใครแล้วบ้านนั้นน่ะ
นักล่า
อ้าวยิงมาสิยิงมายิงมา
ยิงมาแหม
ยิงมา
ท่านเข้ามาผมยิงเออถ้าไม่เข้ามาก็ไม่ยิงอ่ะโอเค
โอเค
แล้วเขา warp มาล่ะ
อืม
แล้วแล้วถ้าเกิดเขา warp มาล่ะ
เดียวเดียวท่านไปล่าคนอื่นก่อนไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ตำรวจอยู่ตรงไหน
เอ้ย
ไม่
ตำรวจอยู่ทางไหน
โอ้ยตำรวจอยู่ทางขวา
ทางขวานี่ทางไหน
ซ้าย
แล้ววิ่งมาผิดทางเลย
ซ้ายทางนี้ใช่ไหม
ทำอะไรผมจะดีคนอื่นเขาจะออกกันหมดนะผมเป็น
ไม่เป็นไร
อุ้ยอีบ้า
เอาไอ้ก่อน
เขาออกกันหมดแล้วนะ
ใครวางบ้านตรงนี้มาเนี่ย
ออกหมดได้ไงมีคนหนึ่งติดแถบผมเมื่อกี้อ่ะ
เป็นกรรม
ทางไหนทาง
ใครวาง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทอมมี่โดนแล้ว
เจ สันวางพี่
เอากำ
ทอมมี่
ท่านจะเอาอ่ะเนี่ยทีเนี้ยวิ่งเชียร์ไปแล้ว
ไปทางตามตำรวจ
ใจเย็นท่านใจเย็นเราคุยกันได้
ต้องรีบไปต้องรีบไปทางนี้ป่าวะ
เห็นพี่บอกแล้วเหรอก่อน
ไม่เห็น
เฮ้ยอะไรอ่ะเขาโยนอะไรอ่ะ
ทาง
เขาเป็นคน
ชิบหายแล้ว
เนี่ยเราไปให้สุดก่อน
เออลองไปสุดก่อนเฮ้ยพี่หมอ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 
เจอปืนผมอะเจอปืนผม
โอ้ย
เอาว่ะ
ทางนี้ทางนี้ครับทุกคนทางนี้
โอ้ย
เดี๋ยวผมรอ support
ก่อนฮีโร่นี่ไม่ได้
ตอนนี้นะครับพี่แบงค์สู้สุดชีวิต
แต่แบงค์มาเร็ว
พี่บ้าเฮ้ย
ไม่ได้ไปแล้วดูท่า
พี่พี่นิวเก็บปืน flare
วัดดีพี่ทอมมี่
ยิงตันได้ยิงตันได้
เรามาเพื่อช่วยเวลาทุกคน
ไหนว่าปืน flare
คุณช่วยชีวิตเอาไว้เรา
แดง
ประทัดอะนะ
ตายแล้ว
เอ้าตะกี้มันหาย
ไอ้ประทัดก็ใช้ตันได้อะค่ะ
ได้นะ
อี
แต่ว่าต้องใช้ก่อนเพื่ออี
เดี๋ยวนิวคุง
ออกกันหมดหรือยัง
ยังครับ
เวรกรรม
ผมรอนิวคุงอยู่
ตอมมี่ไม่แน่เลยตอมมี่เหลือ
ไหนกันเอ่ย
ไม่นะ
และคุณ
และคุณ
กับ กับเลือดที่เปื้อนขาและเหยียบแถบไทย
นิวคุงอยู่ไหนอะ
หนึ่งก็ชาร์จอยู่
เลือดติดขาเต็มเลยท่าน
อีกสี่นาทีครับผมใครที่ยังอยู่ในแมปตอนนี้เจสันยังไม่ฆ่าใครคนนั้นเป็นผู้รอดนะครับผม
ดึง
อยู่ที่อยู่ที่ท่านว่าท่านจะเลือกจะหนีทางตำรวจหรือจะรอราหมดนะครับ
เฮ้ยนั่นไง
เฮ้ย
นิวคุง
ทุกคน
คุงนิวคุงนิวคุงเดี๋ยวผมมาผมมาแล้วผมมาแล้ว
ผมมาแล้ว
กอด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 
ยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
กอดกอดไปวิ่งไปเลยครับนิวคุง
เอิ่ม
ไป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 
อยู่ไหนกันเนี่ย
ตกลงคุณแบงค์ตายได้ไหม
ออกกันหมดแล้ว
ไปแล้วนะ
ไม่ใช่มาเอายายเพื่อนได้ไหมเนี่ย
ได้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 
โหจุดของทิ้งเลย
อย่าฉีดยา
ฉีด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 
ฉีดอะไร
เสียงหมาสวัสดีครับ
มันต้องมีใครคนนึงอะผมรู้เลย
เฮ้ย
นิวคุงไปเลยฮะ
โอ้ยนั่นมันคืออะไรอ่ะ
มันคือมันคือระเบิดซะที่ไหนล่ะ
ไม่ผมเห็นอะไรไม่รู้
มึงเข้ามาดิ
ไป
จัดเลยไม่ทัน
ไปแล้วหลุดแบบเรียบร้อย
ดูเลยเรา
เฮ้ยไม่
เฮ้ยเสียง ตำรวจยิง
รอดไปสอง
โดนยิงเข้า
มีเสียงอะไรบั๊กหรือเปล่า
เสียงประทัด
โอเครู้วิธีเล่นละโอ้ยไม่เร็วสำหรับตาแรก
อืม
หนุกจริงๆเลยได้แกล้งเจเลย
ไอ้ว่าใคร
ไม่อยากตบหัวเจ
พี่ลานผมรออยู่พี่
อ้าวเฮ้ย
เอ้ย
การท้าทายเกิดขึ้น
รอ
เร็วสามแล้ว
โอ้เวลสามแล้วอ่ะเร็วจุง
อัพเรือ
เวลสามเร็วจริง